วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของปรัชญาพื้นฐานกับแนวคิดในการจัดการศึกษา ปรัชญาพื้นฐานหรือปรัชญาทั่วไปถือว่าเป็นปรัชญาสากลที่มีความสำคัญ สามารถนำมาวิเคราะห์ตีความ และเป็นแนวทางในการจัดการศึกษาเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพของสังคม ก่อนที่เราจะได้ไป ศึกษาในเรื่องของปรัชญาพื้นฐานกับแนวคิดในการจัดการศึกษา เรามาทำความเข้าใจกับคำว่าปรัชญา คนทั่วไปเมื่อได้ยินคำว่าปรัชญา มักจะคิดถึงสิ่งที่ดูซับซ้อนหรือยากที่จะเข้าใจ บางคนอาจคิดว่าปรัชญาเป็นเรื่องของทฤษฎี หรือแนวคิดที่ใช้งานได้เฉพาะวงการวิชาการเท่านั้น และไม่เกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตประจำวันเลย แต่ความจริงแล้วปรัชญาเป็นสิ่งที่ทุกคนใช้โดยไม่รู้ตัว เช่น เมื่อเราตัดสินใจเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราอาจกำลังใช้ปรัชญาที่เกี่ยวข้องกับคุณค่าและความเชื่อของเรา เพื่อที่จะตัดสินใจในสิ่งนั้น หรือเมื่อพวกเราสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไม เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ เกิดสิ่งนี้ ได้ยังไง ทำไมจึงเป็นแบบนี้ นี่แหละเรากำลังเข้าสู่กระบวนการทางปรัชญาแล้วค่ะ คนทั่วไปอาจมองปรัชญาเป็นเรื่องไกลตัวหรือซับซ้อน แต่แท้จริงแล้วปรัชญาแทรกอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา ผ่านการตั้งคำถามและค้นหาคำตอบที่มีความหมายกับตัวเราเองค่ะนะคะ ถ้าเราพูดกันง่ายๆ ปรัชญาก็คือการตั้งคำถาม แต่ไม่ใช่คำถามธรรมดาธรรมดา มันคือคำถามที่ท้าทายความคิดและ ผลักดันให้เราค้นหาคำตอบที่เกี่ยวข้องกับชีวิต ความจริงและคุณค่า เราอาจสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมการศึกษาจึงสำคัญ หรือ เอ๊ะ อะไรคือความสุขที่แท้จริง คำถามเหล่านี้ไม่ได้มีคำตอบเดียว ลองนึกภาพว่าปรัชญาเป็นเหมือนแผนที่ที่ช่วยให้เราเดินทาง ผ่านความซับซ้อนของชีวิต มันไม่ได้บอกเราว่า ต้องไปทางไหน แต่ช่วยเราเลือกเส้นทางด้วยตัวเอง แล้วเข้าใจว่าทำไมเรา ถึงเลือกเส้นทางนั้น เมื่อพิจารณาจากรูปศัพท์ภาษาอังกฤษของคำว่า philosophy รากศัพท์เดิมของคำว่า philosophy ก็มาจากภาษากรีก philos รวมกับ sophia คำว่า philos นะคะ ก็แปลว่า love หรือรักหรือความรัก ส่วน sophia แปลว่า wisdom หรือความรู้ ความปราดเปรื่อง เมื่อรวมสองคำนี้เข้าด้วยกัน ก็จะหมายถึงความรักในความรู้ หรือความรักในความปราดเปรื่อง ปรัชญาพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา ซึ่งก็มี Idealism Materialism Experimentalism Existentialism ต่อไปเราจะมาทำความเข้าใจกับ idealism หรือปรัชญาจิตนิยมกัน ปรัชญาจิตนิยมเนี่ยมีความเชื่ออย่างไรโลกนี้เป็นโลกของจิตใจ
ไร
A world of mind ใจนั้นอยู่เหนือวัตถุ ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ใจ ไม่ใช่อยู่ที่วัตถุภายนอก ปรัชญาจิตนิยมจึงให้ความสำคัญกับความสุขทางใจมากกว่าทางกาย สำหรับปรัชญานี้ มีนักคิดสำคัญ เช่นเพลโต พูดถึงการศึกษาแล้วเพลโตก็ได้ ให้ทัศนะว่าการศึกษาคือการให้ความเจริญเติบโต เน้นการอบรมจิตใจ การมีระเบียบวินัย การจัดการศึกษาตามแนวปรัชญานี้มีลักษณะอย่างไร ปรัชญานี้เชื่อว่าการเรียนรู้ขึ้นอยู่กับการหยั่งเห็น insight ดังนั้นครูจึงมุ่งพัฒนาจิตใจของผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเน้นที่คุณธรรมความดี ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความสันติสุข ส่วนการเรียนการสอนก็จะมุ่งสอนให้ผู้เรียนแสวงหาความสุขทางใจมากกว่าแสวงหาทางวัตถุ ครูมักจะใช้วิธีการสอนแบบบอกเล่าบรรยาย ยกตัวอย่างอ้างอิงด้วยนิทาน สอนให้จำให้คิดอย่างมีเหตุผลมากกว่า จะให้ทำการพิสูจน์หรือปฏิบัติจริง การเรียนการสอนก็มักจะเน้นการเรียนการสอนในห้องเรียน และ ห้องสมุดมากกว่าการศึกษานอกสถานที่หรือทัศนศึกษา ครูเป็นผู้แสดง นักเรียนเป็นผู้ดู ครูเป็นผู้พูด นักเรียนเป็นผู้ฟัง การเรียนการสอนแบบนี้ก็จะถือได้ว่ายึดครูเป็นศูนย์กลางของการสอนมากกว่ายึดผู้เรียนนะคะ ถ้าเราจะประยุกต์ใช้ปรัชญาในการจัดการศึกษา แบบผสมผสานกันของการจัดการศึกษาไทยเรานะคะ เราก็สามารถนำปรัชญาจิตนิยมเนี้ย มาพัฒนา ในเรื่องของจิตใจและคุณธรรม วิธีการจัดการเรียนรู้ก็อาจจะใช้ การอภิปรายเชิงลึกนะคะ โดยการตั้งคำถามเพื่อให้เด็กเนี้ยได้ ฝึกการคิดวิเคราะห์ ใช้ วิธีการสอนแบบ Socrates Method นะคะ ก็คือการตั้งคำถามกระตุ้นให้ผู้เรียนเนี่ยไตร่ตรอง
ที่
ความเชื่อและแนวคิดของตัวเอง เช่นการสอนวรรณคดีหรือวรรณกรรมนะคะ คุณครูก็ควรที่จะตั้งคำถาม เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้อภิปรายเชิงลึก ได้วิเคราะห์ตัวละคร วิเคราะห์เนื้อเรื่องที่เรียน ดังนั้นบทบาทของครูนะคะจึง มีความสำคัญในเรื่องของการเป็นผู้ชี้นำหรือผู้สร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียนเนี่ยเป็นนักคิด รู้จักคิดวิเคราะห์ แล้วก็รักที่จะเรียนรู้ คุณเคยสงสัยไหมว่า ทำไมเราต้องเรียนรู้จากสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ปรัชญาวัตถุนิยม คือแนวคิด ที่มองว่าความจริง อยู่ในโลกที่มันจับต้องได้ เห็นได้แล้วก็สัมผัสได้ เช่นธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และกฎเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ บิดาแห่งวัตถุนิยมก็คือ
อริสโตเติล ทัศนะของอริสโตเติล
ด้านการศึกษาเนี่ยก็จะแตกต่างจากเพลโต โดยอริสโตเติลเห็นว่าการใคร่ครวญหาเหตุผลด้วยจิตใจอย่างเดียวไม่เพียงพอ จะต้องพิจารณาข้อเท็จจริง ตามธรรมชาติด้วย เป็นการมองโลกทางด้านวัตถุ สำหรับผู้ที่เชื่อในวัตถุนิยม ก็จะมองว่าความรู้มาจากประสบการณ์ตรง จากการสังเกต การทดลอง และการใช้เหตุผลอย่างมีตรรกะ เมื่อเราพูดถึงการศึกษา ปรัชญาวัตถุนิยม ชี้ว่าเป้าหมายของการเรียนรู้คือการเข้าใจ โลกอย่างถูกต้อง เพื่อให้เราสามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติ และแก้ปัญหาได้อย่างมีเหตุผล ดังนั้นการเรียนการสอนแบบวัตถุนิยม มักจะเน้นที่การเรียนรู้ ผ่านสิ่งที่เป็นจริง ก็ตัวอย่างเช่นการทดลองในห้องปฏิบัติการ การสังเกตปรากฏการณ์ในชีวิตประจำวัน การใช้สื่อที่ช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจ โลกธรรมชาติได้ดียิ่งขึ้น ครูในแนววัตถุนิยมเหรอคะ ครูในแนววัตถุนิยมเนี่ยก็จะเน้นสอนให้นักเรียนคิดเป็นระบบ ใช้เหตุผลและเชื่อมโยงความรู้กับชีวิตจริง การให้นักเรียนท่องจำก็จะมีน้อยลง แต่ก็ยังเป็นครูนะคะที่สาธิตแล้วก็ทดลองให้นักเรียนดู กล่าวโดยสรุปก็คือการจัดการเรียนสอนตามแนววัตถุนิยมก็จะเน้นความรู้ที่มาจากประสาทสัมผัส ทางกาย โดยเฉพาะการดูเป็นหลัก คุณเคยสงสัยไหมว่า เรารู้สิ่งต่างๆได้อย่างไร บางคนบอกว่าความรู้มาจากเหตุและผล หมายถึง แนวคิดที่เชื่อว่ามนุษย์สามารถเข้าใจความจริง หรือสร้างความรู้ได้โดยอาศัยการใช้เหตุผลหรือการคิดวิเคราะห์ บางคนก็บอกว่า มาจากความเชื่อ แต่สำหรับแนวคิดประสบการณ์นิยม Experimentalism ซึ่งเชื่อว่าความรู้ทั้งหมด ของมนุษย์มาจากประสบการณ์และการสังเกต วันนี้เราจะมาดูว่าประสบการณ์นิยมคืออะไร มีหลักการอย่างไร และเกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตของคนเราบ้าง ปรัชญาประสบการณ์นิยม หรือปรัชญาปฏิบัตินิยม หรือปรัชญาอุปกรณ์นิยม เป็นปรัชญา ที่แพร่หลายทั่วไปในวงการปรัชญาตั้งแต่ปลายคริสตศตวรรษที่ 19 เป็นต้นมา ผู้บุกเบิกปรัชญานี้ก็มีสองท่านคือวิลเลียม เจมส์ และจอห์น ดิวอีโดยปรัชญานี้เขาเชื่อว่าโลกใบนี้คือโลกของประสบการณ์ ชีวิตคือการเดินทางเพื่อแสวงหาประสบการณ์ ในทัศนะของดิวอี้เห็นว่ามนุษย์จะรับความรู้สิ่ง ต่างๆจากประสบการณ์เท่านั้น การเรียนรู้ที่จะก่อให้เกิดประสบการณ์ที่เหมาะสมก็คือการใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ การจัดการศึกษาตามแนวปรัชญาสาขานี้นะคะ มีความเชื่อ ว่าการเรียนรู้ต้องควบคู่กับประสบการณ์ การเรียนการสอนก็จะเน้นการเรียนโดยวิธีการแก้ปัญหา ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง และเรียนรู้ในขณะที่นำความรู้นั้นๆมาใช้ การ จัดกิจกรรมทดลองค้นคว้า ฝึกแก้ไขปัญหาด้วยตนเองและ ลงมือปฏิบัติจริง ตัวผู้เรียนเองเนี่ยก็จะเกิดการเรียนรู้โดยการ เชื่อมโยงความรู้เก่ากับความรู้ใหม่ ส่วนบทบาทของครูตามความเชื่อของปรัชญานี้นะคะ ครูก็จะเป็นผู้ที่ชี้แนะ สำหรับนักเรียนก็คือผู้ที่ปฏิบัติ กล่าวโดยสรุปแล้วก็คือการจัดการเรียนการสอนตามแนวประสบการณ์นิยม ก็จะเน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง หรือที่เรียกว่า learning by doing นั่นเองค่ะ คุณเคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมคะว่าฉันเกิดมาทำไม หรือชีวิตของฉันมีความหมายอย่างไร ดูเหมือนเป็นคำถามที่แปลกๆใช่ไหมคะ เชื่อว่ามีหลายคนนะคะที่ตั้งคำถามแบบนี้กับตัวเองคำถามแบบนี้ก็คือหัวใจสำคัญของปรัชญาอัตถิภาวนิยม Existentialism วันนี้เราจะมาคุยกันว่าแนวคิดนี้คืออะไร และมันช่วยให้เราเข้าใจชีวิตตัวเองได้อย่างไรบ้าง ปรัชญา อัตถิภาวนิยมเนี่ยเป็นปรัชญาที่มุ่งเน้นการค้นหาความหมายในชีวิตของ แต่ละคนนะคะ หัวใจของอัตถิภาวนิยมนี่ก็คือจะเชื่อว่าชีวิตของ แต่ละคนเนี่ยไม่มีความหมายที่ตายตัว คนแต่ละคนเนี่ยก็จะต้องสร้างความหมายของชีวิตขึ้นมาเอง โดยผ่านการเลือกแล้วก็การกระทำของตัวเอง ปรัชญานี้มีรากฐานมาจากสภาวะความวุ่นวายในสังคมนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสงครามแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สำหรับเรื่องในอนาคตน่ะ ก็จะไม่มีความหมายเลยสำหรับปรัชญาสาขานี้
เพราะ
ตามสภาพแวดล้อมในสังคมอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถจะคาดการณ์ได้ พวกที่เชื่อในปรัชญานี้จึงหันมาเน้นการอยู่เพื่อปัจจุบัน เชื่อว่าคนเราจะอยู่ในสังคมเช่นนี้ได้จะต้องสามารถปรับตัวให้อยู่ได้อย่างมีความสุข ต้องสามารถเผชิญกับปัญหาต่างๆได้นะคะ กล้าตัดสินใจ เลือกที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งและ
และต้องยอมรับผลที่จะเกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเอง
ปรัชญานี้จะเน้นความสำคัญของบุคคลแต่ละคนเน้นการดำรงชีวิตอยู่ในปัจจุบัน
และ มนุษย์เกิดมาพร้อมกับ ความมีเสรีภาพในตัวเอง
สำหรับการจัดการศึกษา ตามความเชื่อของปรัชญาสาขานี้เหรอคะ สำหรับการจัดการศึกษาตามแนวปรัชญาสาขานี้นะคะก็เชื่อว่าการเรียนรู้ต้องเริ่มต้นที่ตัวเองดังนั้นการเรียนการสอนจึงมุ่งพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน แต่ละคนตามความถนัดหรือความสามารถบนพื้นฐานของความแตกต่างระหว่างบุคคล
เพราะบุคคล
แต่ละคนก็มีความถนัดไม่เหมือนกันเนาะ ดังนั้นก็ไม่ควรบังคับให้เด็กนักเรียนทุกคนเรียนเหมือนกัน
การเรียนการ
สอนก็จะเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญด้วยการกระตุ้นให้ ผู้เรียนคิดอย่างอิสระไม่ควรคิดหรือทำตามผู้อื่น การเรียนรู้ก็เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ ส่วนครูก็จะเป็นผู้ดูหรือพี่เลี้ยงคอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาถ้าผู้เรียนต้องการนะคะ ผู้เรียนจะมีอิสระเสรีภาพอย่างเต็มที่ในการคิดการตัดสินใจด้วยตัวเอง